สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะกับการรีวิวโปเกมอนนะครับผมโปเกมอนระดับทั่วไปนะฮะก็เป็นตัวที่มี skill ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับโปเกมอนธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน ID หลักด้วยอยู่ใน ID ใหม่นะครับผมก็ ID ใหม่ตอนนี้เวล70แล้วแต่ก็อย่างที่บอกไปไม่ค่อยได้เล่นเหมือนเดิมโอเควันนี้เป็นคิวของโปเกมอนตัวนี้นะครับผมจำชื่อโปเกมอนตัวนี้ไม่ได้จริงนะขอโทษด้วยนะครับผมนะโอเคมา เบอร์รี่มันใช้ไม่ได้นะในการลองเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า skill มีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นขอวิวัฒนาการร่างก่อนแล้วกันเนาะนะครับฟืดใส่ไปเลย วิวัฒนาการร่างนี่ มาแล้วครับผมนะผมจำชื่อไม่ได้ตอนนี้เหมือนจะเป็นโปเกมอนกาโลเกตปะจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะใช่แหละร่างนี้นะแต่ร่างนี้ยังไม่ใช่นะผมมันไม่น่าจะไม่ดูผมดูไม่จบโอเคช่างมันเถอะนะฮะโอเค up skill ก่อน นะได้วันนี้โอเคมาดู skill ก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ skill น่าสนใจมากนะครับสำหรับโปเกมอนธรรมดานะฮะในการต่อสู้นะครับผมลด 10% โอกาสติด cri ของตัวเองนะครับแต่จะเพิ่ม Attack เพิ่ม 10% นะครับผมมันเป็นโปเกมอนธาตุความมืดพลังจิตเนาะนะครับ skill ที่ 1 เป็น skill ธาตุบินนะครับผมสร้าง damage attack ธาตุบินนะลด 20% speed ของเป้าหมายนะครับมีผล 2 turn เป็นไงมี skill ลด speed ด้วย skill ที่ 2 เป็น skill ธาตุความมืดนะครับผม Attack นะฮะลด 20% โอกาสติด cri ของเป้าหมายนะครับมีผล 2 turn ลด 20% speed ลด 20% โอกาสติด cri เอาวะอะเด้ skill นี้เป็น skill ธาตุพลังจิตครับผมนะลด 20% Attack และ Special Attack ของเป้าหมายนะมีผล 2 turn นะครับผม ลดอย่างละ2 turn คือทุก skill มีลดหมดเลยนะครับลด speed ลด cri ลด Attack Special Attack นะครับผมแล้วก็ skill ulti นะครับผมก็สร้าง damage Attack ธาตุผีนะครับผมลด 50% โอกาสติด cri ของเป้าหมายมีผล2 turn นะครับก็คือส่วนมากจะเป็นลด cri เนาะ damage 140อู้ damage เดี่ยวนะ140ถือว่าใช้ได้นะมี skill หมู่ไหมสัก skill เดี่ยวหมดเลยนะน่าจะมี skill คีโร่มาสักตัวหนึ่งนะครับผมโอเค จะเอามันไปตัวเดียวหรือเปล่าเอามันไปกับเพื่อนแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เหงา <laughs> นะครับโอเคพลังรวม 15,000 นะครับผมเพราะว่าไป ID ใหม่มี ID มีตัวให้ลองคิดว่าน่าจะมีนะโอเคผมจะตัดช่วงเมื่อกี้ออกแล้วกันเนาะนะครับทุกคนจะไม่เห็นช่วงเมื่อกี้โปเกมอนตัวนี้ไม่มี healing และ ID นี้ไม่มี healing สวยและรีวิวยากเลยทีนี้ รีวิวยากเลยถ้ามี healing หน่อยจะพอสู้ได้อยู่นะ เมื่อกี้ผมลองมาแล้วเว้ยแล้วมันไม่มี healing มันก็เลยแพ้มานะครับงั้นก็เอามันไปตัวเดียวดีกว่าไปตัวเดียวดีกว่า พลัง 720,000 เอ้ย 72,000 เราไปลองพลังน้อยๆแล้วกันเนาะแค่ลองนะครับผมไม่น่าจะ ต้องแสดงกล้ามดากอะไรมากหรอก <laughs> นะครับมา 79,000 กับ 80,000 เราได้เปรียบยังไงก็เห็นเนาะโอเคมาดู skill ก่อน skill 1นะครับผมกด slow เปิดมีอะไรบ้างอ๋อมีฟองน้ำนี่ลดความเร็วเนาะนะครับผมโอเค เราโดนมาเดี๋ยวเราจะตีเดสลอนก่อนแล้วกันต่อไป skill 2ครับผมปึ๊บ ทำไมถ้าความมืดแล้วมันปล่อยเป็นแสงๆวะ ถ้าความมืดปล่อยแสงเลยนะโอเค skill 3ท่าพลังจิตตบไปหนึ่งทีลด attack ดูซิว่าลด attack เท่าไหร่โอ้ลด speed ไปเยอะมากเลยนะเหลือ600นะครับแล้วก็ damage โอ้โดนลด damage ลด speed ลด cri เยอะแยะมากมายเรียบร้อยอู้ ulti แล้วเมื่อกี้เนี่ยดูไม่ทันถ้ามาเดี๋ยวจะดูให้ใหม่ เปิบ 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 ulti มาแล้วเดี๋ยวก็ slow ให้ดูโอ้ยติด stun ติด stun ลอง ulti สิ จ๋ออ๋อหายลงไปในน้ำ มีลงไปน้ำด้วยโอเค damage ulti ถือว่าใช้ได้นะสำหรับผมใช้ได้นะแรงอยู่นะเพราะว่ามัน damage ต้อง140ใช่ไหมล่ะเราไม่น่าจะมีซีหมู damage ป่ะโอ้ โอเคถือว่าโอเคนะครับผมนะฮะโอเคสักทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะไปลองที่พลังจะเยอะกว่านี้อาจจะ99,000แล้วกันนะนะครับอีกรอบหนึ่งอย่างน้อยเวลาเรารีวิวโปเกมอนตัวใหม่เนี่ยน่าจะสัก2รอบแล้วกันนะต่อคลิปนะครับผมก็ชนะอยู่แล้วเลเวลมันก็นะห่างๆกันขนาดนี้นะครับผมอุ้ยเขามีม้าด้วยนะครับแต่เราถือว่า damage เราไม่รู้นะเพราะว่าเป็นโปเกมอนธรรมดาไม่ต้องใส่ใจก็ได้เนาะนะครับ1ต่อ3ครับผมนะพลังรวมเราเยอะกว่าแบบมากๆอยู่แล้วนะครับ เราไม่มี healing อันนี้คือปัญหานะครับผมนี่ตาย ulti ใช้ได้นะ ulti damage แรงใช้ได้อยู่ฝั่งเรา ตัวเรานะตัวเราไม่ใช่ฝั่งเรา ปรับ ค่อยๆตบคือเขาลด damage ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ โอ้ยโดนกวาง ทำไมมันไม่ลดเลยวะหรือว่ามีตัวนี้คอยช่วยวะช่วยล้างเหรอ นี่ลด attack special attack ลงปื๊ด เราแพ้ ปรับเรียบร้อยโอเคก็ตามนั้นนะผม damage ก็ถือว่านิดหน่อยนะฮะหยวนๆได้นะเป็นโปเกมอนธรรมดานะครับทุกคนคิดว่าโปเกมอนตัวนี้หน้าตาเป็นไงครับเหมือนตัวจริงไหมเป็นเกมที่แบบว่าโปเกมอนโมเดลดีมากนะ อยากให้ถูกลิขสิทธิ์จังเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะรอดูนะครับผมบ๊ายบาย